สวัสดีทุกคนสวัสดีพี่อัสบายดีเดอ้อสวัสดีพนะีเนาะทุกคนเนอเป็นอะไดรอยู่ดีไม่แห้งเนาะตอนนี้เป็นไข่บ่โอืมดยดเป็นไข่ไข่นี่ไข่ไข่แบบแบบไข่วัดไข่ยังไงบ่เป็นะระดูเลยบ่แม่นแมนมันเป็นน้ำะระดูนี่แหละแบบระดูหนาวรูหนาวมืัอนี้มีโอกาสที่ว่าเอฟซีผ่านอ่อมอบเงินมาให้เวลากับโบลายเล็กหน่อยอเป็น อ่านำใจของเพิ่นกะต้องขอบใจทางอันผู้ใหญ่ใจดีทางอันอ่าอิสราเอลผลขาดมากมากป๋าหลายเป็นจำนวนเงินอยู่อันหาร้อยบาทขอบใจเอฟซีไล,ลเดอร์ที่แบบที่อีต้นน้องแล้วกะให้น้องเงินนะขอบใจหลายๆเอาเงินแหนน้องเนาะเอาเงินให้น้องขอบใจอขอบใจ สายดีพอแม่พี่น้องเบิร์ดสุขูสูขคนเนาะการยินดีค่ะสู่ส่งบอลาวิธีลาวคือเก่าสินเก่าสินเคยนะทุกคนเนาะัาคาสบายดีเอฟซีทางฝังไทยและเอฟซีทางฝังลาวและเอฟซีต่างประเทศนะทุกคนที่รับชมบอลาอยู่เนาะเมน้กะเขากจะนําเงินจากเอฟซีจากคนไทยที่ไปเหตุงานอยู่อิสราเอลเนาะกะประมาณห้าร้อยบาทเนาะมามอบให้ น้องไม้เนาะหลังจากที่บอละโริมาถ่ายคลิปน่องไม้ก็เป็นเวลาโดนเติบเป็นเดือนเนาะทุกคนเนาะที่บอระโถทายน่องไม้เพิ่นกับบริมาเยี่ยมเยี่ยมเพิ่นหลังจากนั้นเนาะเอาปรกบน่มีเวลาเนาะมื้อน,นี้เฮากา็ได้โอกาสมีผู้ใหญ่หรือว่าไอาจุดประสงค์เพิ่นคืออยากเอาเงินมาให้ใหน้องไม้แล้วเขาก็มีโอกาสได้ผ่านมาผู้ดีเลยเขาก็จะมาเยี่ยมยามน้องไม้ บ้าเพิ่นสิเป็นจังไรเนาะทุกคนเนาะเมื่อนี้ก็ได้โอกาสดีเฮาก็สิได้มาแวะเวียนเพิ่นแล้วก็เอาเงินอ,อ่าผู้ใหญ่ใจดีไอ้อยู่ทางอิสราเอลเนาะเฮาก็สิได้มาเมมหมาะไปเพิ่นเนาะเป็นจำนวนเงินอยู่500บาทเนาะกับโบไลายเนาะเฮาได้แตกเป็นเงินกี่มาแล้วเนาะโอเคเนาะเฮาจะไปะติดตามวิถีชีวิตน้องไหมเบิ่งว่าหลังจากที่เฮาบ่ได้มานี่เพิ่นกินอยู่จังได๋เป็นจังได๋เนาะทุกคนเฮาให้ทุกคนไป บึงและติดตามครับบอหลาเนาะกันเลยเนาะคืออย่างบอหล่าว่าเนะาะที่อย่างทางมาหานองกับไก่พอสมควรเท่ากับเลยบ่ค่อยได้มาหาเพผนเนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะก่อนจะไปับชมคลิปนี้เนาะฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องลาบบอหลาเนาะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะและก้กะที่สำคัญบังคับโฆษณาเนานะทุกคนพอมีไรายได้เล็กกันหน่อยค่ะเดินทางหาช่วยเหลือสังคมแลือก็ถ่ายคลิปวิถีชีวิตอาเขตสุนทรภูตทุกคนโอเค ไปเบิ่งกันเลยเนาะนี่เนาะทุกคนเนาะเราก็เดินทางมาเพื่อนน้องใหม่เนาะบูเพิ่นอยู่หรือบอ่นี่นั่งเล่นพอดีเลยเนีย่เอ่อสบายดีสบายดีสบายดีน้องใหม่ว่เป็นยังนี่เปลือกไข่หลังจากโบเดมาโดนเลยเนาะ เป็นจังไดอยู่ดีไม่แห้งบออยู่ดีไม่แห้งบริหลายจจกที่้า้บริมาโดนเติบเอซี่เพิ่นกระทามหาหลายคนอยู่เนาะอยากมาเบิ่งวิธีชีวิตเจ้าเพิ่อนว่าคือติดอันนะเป็นไข่อยู่ดีไม่แห้งเน,นาะหลากที่เขาบริถ่ายมาเป็นจางใดบริไปไปชวนบริเป็นนะบอคือมือนไง เออชิยนหยาชนมันอืแล้วเราบอกเชิยนหยาชนมันเรอือว่าพันแล้วเป็นไข่ก่อนอเป็นไข่ก่อนเนาะอืนี่นะทุกคนง่ายใจที่หาเดินทางมาไกลกะมาหาน้องเพิ่นเนาะแล้ว พักกินังพูดคุยกับเจ้านาะโอเคเนาะสบายดีครับโดยสบายดีสบายดีเนาะสบายดีทุกคนสบายดีอ่ะสบายดีเด้อสบายดีทีเนาะทุกคนเนาะหลังจากที่ว่าบอลาบริมานฮาน้องน้องนอง้นองไม้เนาะน้องไม้โดน,นเติบเนาะแต่เป็นอ่าเวลาประมาณสองเป็นเดือนวกว่าเกือบสองเดือนเนาะทุกคนเนาะก็ต้องขอโทษอ่าเอฟซีเนาะทุกคนที่บไปลงคลิปน้องไม้มาโดน,นเติบ เ็นจะได้ยู่ดี então, ม Franklin, ไม่แห้งมาตอนนี Connie, ้เป็นไข่ป่ะโดยโดยเป็นไข่ไข่นี่ไข่ไข่แบบนี้ไข่วัดไข่ยังไีนบอกเป็ียนระดูเลยบ่กแม่แมมันเป็นน้ำระดูนี่แหละแบบระดูหนาวระดูหนาวอืมเป็นจังไงอาหาีวิตทเมอรนี่ยังไปให้ไปสวนคือเกาอยู่โดยช่วงนี้ก็ไปไป่วนมันตลอดแต่ว่าตอนเนี้เป็นไข่ก็เลยบไ่ไปโดยโดยโดยเนาะหลังจากที่ บลาบไดมากคือ่ะ้เนี่ยทางมันไกลเนาะทุกคนเลยก็บม่ค่อยได้มาห้าพันเลยก็เลยมื่อนี้มีโอกาสที่ว่าเอฟซีเพิ่นบอบเงินมาให้บลากับบุร้ายเล็กๆกันหน่อยเป็น่านำใจของเพิ่นกะต้องขอบใจทางอันไอผู้ใหญ่ใจดีทางอันอ,อิสราเอลเพิ่นผ่านมากับบุร้ายเป็นจำนวนเงินดู ันหาร้อยบาทแต่เป็นเงินกีบแล้วกับมึงเชียวหายเลขอะไรเนาะทุกคนเนี่ยมันแต่เป็นเงินกีบก็ได้อยสามแสนสามแสนซ่าววันเาะสามแสน นนะก็เขาก็ได้นำมาให้เลยเนะาะทุกคน này. เขาก็ได้นำมาใหาเ้เดอ้อเอฟซีเดอ้อทางไหนอิสราเอลบริมาดนเลยเนะาะก็ถือว่าเพิ่นผ่านมากอะประมาณสองติดสองติดกว่าเลยว่าเพิ่นก็ชื่อคือว่าลืมหลือเ่ประมาณนี้ยังบ่ลืมเนะาะทุกคนนะเนาะเขากันนี่เอามาใหา้คือเกา่ามาใหา้เป็นจุดประสงค์ของ FC, เอฟซีผ่านมือไหนกับมันเยี่ยมมายามเพิ่นพอดีเป็นจงได้กะอ่ะอยากมอบให้น้องเลยเนาะเด้อขอบใจเด้อกับจกกะกับกับ ไหวเอฟซีขอบใจเอฟซีไล่ไลเดอร์ที่แบบที่อีต้นน่องแล้วก็ให้น้องเงินนะขอบใจหลายๆเอาเงินให้น้องเนาะเอาเงินให้น้องขอบใจขอบใจขอบใจผู้ใหญ่เจดีอีกครั้งหนึ่งเนาะขอบใจทางเัินอ่าอิสราเอลแต่ว่าเฮากาชิได้ส่งอ่าฮู้บังเถือเพ่อนบุญบุญในยูทูปกะบังเถือ่อนบุญบุญว่าเฮาเอาเงินไปแหละเนาะมันระยะทางมันไกลเนาะทุกคนขวางเงิน อ่ลาล่เขาก็ต้องสะสมไว้เพื่อนมีคนอยากซอยพูดอย่างจะวุ่นหลายๆคนอยากซอยเขาก็ได้สะสมมาใหา้น้องเพิ่นเนาะแต่ตอนนี้ก็เพ,กบบพเ,งงเพิ่นก็บ่สบายพอดีเลยเนาะหลังหมายเพิ่นปะบูาสิเังได๋เนาะอ่อะอาแต่ว่าชีวิตครอบครัวเฮาเขา้าวน้ำเป็นจังได๋ไดอ่าเดี๋ยวนยี้ก็ก็บ่ม,มีหยังเลยแบบ คนที่สีเฮ็ดเบียกหาหาเวียกเห็ดกับบ่มี่แล้วเพราะว่าไข่กับกับเป็นไข่ปกติเราไข่ไปเสียนยาส่วนมันอันนี้กับบ่มี่ไปแบบหาหาเงินหาค่ำแบบพอไข่กับมัวแต่เฝ้าพอเท่ากันแบบเราเราบสบายกับ่มี่ไปสีหาเงินหาข้าวแล้วเดี๋ยวนี้เงี้ยไหนดูดโดูดดเนาะ ไม่แต่ทีบรบรมามโบราณรุ่นกะเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะอ่าทางบันเทินเจ้ากะนเงมุมบกคอยมีเวลาไปใช้เลยพอยพอกะบเบิง่งพ่อใหญ่เนะาะพ่อให่จะป่วยเนาะนนอืมป่วยไม่ใหญ่จะได้ทาที่อ่ม่ใหญ่คอยกะแบบตาเราก็เริ่มบอดชิบุเห็นอย่างอีกเลยอืมเร่องไ,ไหน เพิ่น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 เตอร์ต่อเนาะอือเป็นรเจเจต้าขางหนึ่งเบิ้ลไปซองขางอือจะได้กะสู้เด้อสู้ทางบลาะกะสิได้มาถ่ายทำวิธีชีวิตเจ้าเบิ่งเรื่อยเนาะเพื่อมีคนไออยากช่วยเหลือท้างเันขอบพ่อเจ้ามีค้ใจบุญอยากช่วยเจ้ากะสี หาวิธีมาให้เนาะถ้าเกิดว่าบริมาเพื่อเพื่ออาชีพมันมันก็ใช้เวลาคือว่าเลยเนาะเพราะมันดนเพราะว่ามันบุค่คยได้มิ่งง่ายเพราะงบประมาณท่าก็บรรยายว่าเขาเก็บเงินได้เาจะได้เดินทางมาเท่าหนึ่งเพราะมันใกล้มาหะเนาะใช่ไหมจะชู่ต่อไปก่อนเมื่อนี้บริปัใช้่เมือนี้เยู่าเมื่อนนี้เห็นอย่างเมื่อนี้ มือนี้กับบด้เฮวณยังเพราะว่าบ่ไหว้เบาไวแล้วเนาะติดติดไอ้อยะงอ้เรี่ออันดีไข่ไอ้อันนี้อันอันรถไข่เนาะแม่นอืมเจ็บแหงบ่เจ็บหัวแหงบ่แหงเจ็บแหงอืมกินกินยาแหละเนาะด้วยมัเป็นหยังเนาะสู้ๆสู้ต่อไปเด้อบ่ต้องท้อเป็นจังได๋กักัยังเฮ็ดเรื่อคือเก่าเนาะสมมติแต่หลังจากที่เฮาเขาอัน ไปถ่ายไอ้ไ,อไ,อไปถ่ายโต้มืน่นีะหลังจากเทียวไปถ่ายบึงสวนเนาะทุกคนทาัากหบเลยไปถ่ายเพลนอีกเลยเนาะเราก็มีโอกาสได้แวะเยียมมาเยี่ยมยามเพิ่นหลังจากมีผู้ใหญ่ใจดีเนาอะออนโอนเงินมาให้เพิ่นให,ให้เจ้านะไอ้ก็เอามาปุดีเลยเนาะจริงกับข้างไวเ้เป็นเกือบสองผิดสามถิดเนาะเทียเขาไปมาเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยําผู้ใหญ่ใจดีข้างหนึ่งเนาะว่ามันใช้เวลาแห้งอะไรว่าาจะได้เดินทางมาเนี่กะ นานๆได้มาเทอนึงเนาะเขาได้มีโอกาสมาถ่ายเจ้าน้องไม้บดบ,บคอยมีโอกาสได้ลงคลิปก็ต้องขอโทษขอภัยเนาะเอฟซี FC. เพราะว่าเรื่องชัดอ่าสองสาอาทิตย์ที่ผ่านมามันกะพลนพาอากาศเนาะพายุเข,ขาน้าเน่แล้วกะบบคคอยมีเวลาน้าแน่เนาะแต่ถือว่าต้องขอโทษขอภยัยเอฟซีที่ติดตามน้องไม้แต่ก่อนเนาะและ้วก็คือปัจจุบันนี้กะน,น้องไม้พ่น ทำ่าอยูด่ดีไม่แห้งบอกอะธรรมดาเนาะเป็นไข่เนาะมือนี้กะเปลี่ยนไปแป้งกันหลาย,ย่างนะฮะบดิบดิมาเนะเาะเป็นไข่เป็นาปนานะทั้งขอบขวเพิันกะคือเก่าอะไรนะทุกคนเนะาะคือทีเขาถ่ายไปตะก,กี้เอนาะ,นะแล้วบันนี้ <c oughs> อะไร ไม้ยนีดิดําดําเลื่อนเอดําเลินชีวิตอย่างไรอ่ะอ่าแบบเหตุเก่อไปนี่กะหลังจากที่ว่าเป็นไข่บุบอ่าชีวิตประจาวันแต่ละมื้อชีวิตดําเลินแบบใดกับหูหูมาสมมุดว่าเฮาบริเหตหน้ามันบ่ไปก่อนจะบริเหตหน้าเตะกี้เนาะแต่มีแต่ใั้แต่ชวนมันเนาะมันหนี่เดนเตอร์ว่าจะได้เก็บเนื้อไก่ในอีกเดือนหนึ่งสองเดือนพะอเนาะเดือนหนึ่งเดนไป แต่ว่าเมแมงกซ์ใช่หนาแล้วก็หน,นามันขึ้นตลอดเนะเาะเ้าอ่าเ้ากล้แล้วมันบ่กลนแล้วแล้วเ้าปลูกอีกมันบ่ปลูกกับที่ว่าร้ายเติมมาส่วนมันเนาะคือที่เวล,ลาไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะคลิปหลังๆเนาะอืมจากนั้นเ้าก็บ,บุรีมมาถ,ถ่ายเพิ่มเลยอีกเนาะกับโดนเติบโดนพอสมควรเนาะคือบุรีมมาถ,ถ่ายเพิ่มมีโอกาสไดไ้ไหมเยี่ยมๆเมพิ่นใหม่เนาะทุกคน กระทือบได้ขึ้นอ่อาเดี๋ยวไปเห็นเรากเห็นงานบ่กะกะคิดอยู่แต่ว่าไปบบได้คือคือขึ้น,นในขอบครัว่าเจ้านี่มี่แต่เจ้าเป็นผู้ใหญ่นเนาะเหลือก็เป็นเป็นน้องเจ้าเบิด์ตบอกอือเป็นน้องเนาะเป็นน้องกะเหลือกับนี่พอ่อพี่แม่เนาะแล้วก็น้องเจ้าเนาะอือเฉลี่กัยาสู้สู่กัไป คนม oh, si ั่นจะไหนกะคนมั่นกะมีอยู่มีกินละจะไหนกะคนมั่นมั่นไหนกะสีคือสีได้หลายอยู่ปีเหมือนคงมันงานเนาะเดี๋ยคือสิได้หลายอยู่ดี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 ถูกดะถูกต่อไปแล้วก็อ่านกะชี้ถ้าได้มีเวลาโอกาสว่างๆเนาะเขาก็ชีได้มาลินมาถ่ายวิธีชีวิตเราคือเราเนาะกามือนีคือว่าอยู่เพื่อนพักพรมาสบาย เปิดราชีไปหไปา,ายไปชวนไอเสิได้ไปเบิ่งหายมึงชวนเจ้าบ่ได้ไปดอกเนาะเป็นไข่บ่ได้ไปอืปแต่สิได้เนาะทุกคนเนาะเฮาก็บ่ได้ไปเบิ่งชวนเพิ่นเราเมือติ๊กี้เพิ่นพาเฮาไปชวนเนาะเฮาก็ไปเบิ่งชวนเพิ่นเลยบ่ได้ไปไปได้กระยาสูกต่อไปสู้โอเคเนาะไอ้หน,นแกที่ทามาเย็บเย็บม,มันน้องไม้ก็ได้มานั่งพูดคุยกับเพิ่นเนาะกะ็วิถีชีวิตเพิ่นก็ยังคือเก่าดําเนินชีวิต ต่อไปเนาะโอเคเนาะทุกคนคลิปนี้ฮากาจะได้จบก่อนเนาะคลิปหน้าฮาจะได้มาถ่ายวิถีชีวิตเพ่นต่อไปเนาะหลังจากเทิเ่นดีไข่เนาะมาจะได้ถ่ายวิถีชีวิตพ่นต่อไปอีก,กให้ทุกคนได้เบ่งเนาะเพราะว่าทุกคนกะจะลืมเนาะจชื่อวหาเอ้ยน้องไม้เป็นไผลืมแล้วมันกะวันเวลากะผ่านไปไว้เติบเนะาะวาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าเฮาวมัมาถ่ายเนาะ โอเคเนาะคลิปต่อไปฮะจะได้ถ่ายวิถีชีวิต่นนอกเพิ่นติดตามวิถีชีวิตนองเองน่นต่อไปเนาะทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเนานะบอลาอะไรกะช่องลาบอลาเนาะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาสู่ต่อไปเนะาะยังไงคือบคอ่ค่อยเวา่าจะเป็นอะไรนะวะไข่แห้งวะ <Man. S 1> ปวดหัวแห้งเนาะปวดหัวคนอ่ะ <laughs> โอเคบายบายสบายดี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 บายบายอืม